สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย
สรุป stream เกมปะสรุปจะ stream เกมปะ
อยากอยากครับกำลังวางแผนอยู่แต่ว่าแบบ
เมื่อไหร่จะมาแกล้งไลท์อ่ะ ยังไงอย่างนี้เหรออีลองลองก่อน
ลองลอง
ลอง
อย่ายิ้มแบบนั้น
ยิ้มแบบนั้น
อย่ายิ้มอย่างนั้น
อย่ายิ้มแบบนั้นมันมีตายได้
มามีละลาย ตายแล้วจะตายจริง
กอดได้ไหม กอดได้ไหม
ได้ได้ครับ
ไปทานข้าวต่อไหมครับยังยังไม่ได้
ทานข้าวกันยัง
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
เอ้า
กินกาแฟจนอิ่ม
กินไป คืนนี้ไม่ต้องนอน
น่าจะอีกยาวเลยครับ
ตายแล้วเราเราตาย เราตายคาสนามเอาดีๆเฮ้ยน่ารักอ่ะ